สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด Mio 54 ชักเดิม อันนี้ถือว่าโคตรเต็มระบบเลย และที่สำคัญนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแม่บ้านจ่ายตลาดนะครับผมจะบรรทุกลูกไปส่งโรงเรียน จะให้แม่บ้านไปจ่ายตลาดนะครับผมหรือจะขี่ไปแอวสาวบอกเลยโคตรตึงไปอุบลราชธานี ถามสามคำโอนเลย พี่มีอะไรจะขายผมอีกไหม555โอ้โห อย่างตึงนะครับผมดูดิดูของเห็นไหมของเยอะป่ะหรือหาก้านแท้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวนี้มันมีก้านเทียบก้านแท้เยอะไปหมดนะครับ ดูให้ดีว่าแท้จริงหรือแท้ถุงวัยรุ่นไม่นั้นเดี๋ยวงานหลับนะครับหลับนะครับ บางคนบอกแท้แท้ไปโดนแท้ถุงมาดูให้ดีเด้อนะครับเนี่ยพี่ทำตั้งแต่Mioยุคแรกๆอ่ะแล้วได้รางวัลด้วยนะครับ ได้รางวัลได้ถ้วยด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ทำส่งๆนะครับ ส่วนหลังถนนสมัยก่อนหลักสี่แล้วกันนะครับ ประชาชื่นหลักสี่แล้วกันอ่ะนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในยุคนั้นนะครับ แล้วพี่เปิดพอร์ตเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนี่พี่ใช้ประมาณนี้ ดูว่าเป็นแนวทางได้เลยนะครับ โปร่งๆโล่งๆแบบนี้นะครับผมและMioเนี่ยนะครับพี่บอกงี้ว่ามันเรียบร้อยเบ้าผมว่าฝาและแก๊สน้ำมัน 95 นะ แล้วก็คอลีดนะครับผมแป้นไฟเบอร์แป้นแมคคาไลท์เนี่ยแต่งให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จริงๆใช้ของเดิมก็ได้นะพี่ก็บอกเอ้ยน้องไม่ต้องก็ได้นะ มันจะเปลืองงบขึ้นไป ไม่เป็นไรพี่พี่จัดมาเลยเดี๋ยวเสียงพระเอกรอๆนะครับ อันนี้แต่งให้เรียบร้อยเลยนี่นะครับ ดูคนมันอยากเสียตังค์นะครับ ของบอกเอาของเดิมแต่งก็เอาไม่เอาจะเอาจะเสียตังค์ดูดิโคตรตึงนะครับ คำถามว่าพี่แล้วใช้คาบูK ได้ไหม N ได้ไหมพี่บอกนี้ว่าถ้า ลูก 54 เนี่ยคาบูเด็ดดีสุด เต็มเร็วสุด เปิดได้แรงสุดนะครับ ในสเปคของลูก 54 นะ ได้แรงสุดเต็มเร็วสุดนะครับ แล้วมีคำถามว่าพี่ แล้วคาบูเดิมล่ะ ก็ได้ แต่มันก็จะขาด แต่แดดพอดีเลย ถ้า N หรือ K มันก็เหลืออีกลบเรื่องชามเม็ด อันนี้ปรับองศาและขีด mark ให้เรียบร้อยนะครับ นี่เม็ดพี่เรียงไว้ให้เรียบร้อย ขูดร่องแล้วก็ปรับองศา1จุดนะครับผมเพราะว่า บางคนบอกปรับเยอะๆมันไม่ได้ เพราะว่า limit ของชามเดิมมันยังไปได้ มันยังไปได้มันยังวิ่งได้มันยังแรง ทีนี้ถ้าเราไปปรับ over สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด Mio 54 ชักเดิม อันนี้ถือว่าโคตรเต็มระบบเลย และที่สำคัญนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแม่บ้านจ่ายตลาดนะครับผมจะบรรทุกลูกไปส่งโรงเรียน จะให้แม่บ้านไปจ่ายตลาดนะครับผมหรือจะขี่ไปแอวสาวบอกเลยโคตรตึงชุดแบบนี้ พี่บอกเลยว่าเป็นรถสไตล์หมวดกันรถทรงอินโด ซึ่งแบบนี้พี่ทำไปมากนะครับทำมาเยอะมากเลยแหละนะครับผมสไตล์หมวดกันเนี่ย ล้อแม็กทรงเดิมรถเดิมเนี่ยนะครับทำมาเยอะและโคตรทนนะครับและโคตรหมกนะครับผมนะครับ ขึ้นแรงๆตึงๆเนิบๆนะครับ เดี๋ยวมาบอกว่าทำยังไงแนวทางยังไงนะครับ ให้ได้ความเร็ว 135ถึง142บวกเลยนะ ในสไตล์รถแม่บ้านจ่ายตลาดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย นี่ ไปอุบลราชธานี ถามสามคำโอนเลย พี่มีอะไรจะขายผมอีกไหม555โอ้โห อย่างตึงนะครับผมดูดิดูของเห็นไหมของเยอะป่ะคือชุดนี้มันควรจะส่งไป เมื่อ2 วันที่แล้วแต่พี่ไม่สบายแบบโคตรหนักเลยถ้าไม่หนักจริงๆอ่ะพี่แบบพี่ก็พยายามทำ อะไรส่งนะเพราะว่าอะไรมันเยอะจริงๆแต่ละวันนะครับชุดคลิปแบบนี้เยอะมากนะครับผมนานๆจะทำวิดีโอให้ดูสักทีนะเพราะว่ามันเยอะจริงๆทำไม่ทันนะครับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่ส่งให้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดนี้54เนี่ยของเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วอ่ะน้องเขาสั่ง ประมาณท่อนบนนะแล้วน้องเขาเติมของไปเรื่อยๆจนของเยอะขนาดนี้ พี่ก็เลยบอกน้องว่าน้องทำ54ขนาดนี้น้องทำ56 57ก็ได้นะพี่คิดราคาให้เท่ากันไม่เป็นไรนะครับน้องก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมอยากได้54อย่าแบบหมกๆอ่ะคือดูแล้วจากสไตล์โปรไฟล์เขาแล้วเป็นพ่อบ้านและเป็นพ่อบ้านและแต่งงานแล้วนะครับผมก็คือสะดวกแบบนี้จริงๆแล้วพี่คิดราคาให้เท่ากันแหละจริงๆมันราคาไม่ได้เท่านะแต่ว่าพี่น้องกล้าสั่งของเยอะๆแบบนี้ก็เหมาๆแล้วกันอยู่ที่น้องจะเลือกแล้วกันว่าน้องจะเอาแบบไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่มาบอก guideline แบบครบๆเลยแบบเรื่องรถสายพานเนี่ยแบบละเอียดยิบเลยใครดูวิดีโอนี้ก็ได้ความรู้ไปแหละแบบโจ๊ะๆแน่นอนนะครับโอเคมาเริ่มเลยก่อนอื่นก็เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบนะท่อนล่างเดิมโรงงานเลยข้อเหวี่ยงอะไรเดิมหมดเลยนะข้อเหวี่ยงนี้แนะนำว่าเดิมแต่ก้านนะต้องดูให้ดีว่าก้านมันยังใช้ได้สึกหรอหรือเปล่าถ้ามันเสียหายหรือสึกหรอแล้วแนะนำว่าอัดก้านใหม่จะเป็นก้านเทียบแท้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกเกรดดีๆหน่อยมันมีเกรดญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกเกรดญี่ปุ่นนะครับมันจะทนกว่านะครับผมทนก็คือเทนกินะครับผมทนกว่าแบบทั่วไปนะครับผมหรือหาก้านแท้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวนี้มันมีก้านเทียบก้านแท้เยอะไปหมดนะครับดูให้ดีว่าแท้จริงหรือแท้ถุงวัยรุ่นไม่นั้นเดี๋ยวงานหลับนะครับหลับนะครับบางคนบอกแท้แท้ไปโดนแท้ถุงมาดูให้ดีเด้อนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังของ Mio เนี่ย เสื้อลูกเนี่ยนะครับผมลูกสูบเนี่ยมันเป็นสลัก15มิลไม่ใช่13มิลเหมือนรถพวก Honda ทั่วไปหรือรถ ยามาฮ่าทั่วไปนะครับปกติจะเป็น13ใช่ไหมแต่เนี่ยจะเป็น15มันต้องมีบูทแปลงตัวนี้แล้วก็ลูกสูบเนี่ยต้องเว้ากระโปรงหลบ ลูกสูบอะหลบใต้กระโปรงลูกอะเพื่อไม่ให้มันไปชนข้อเหวี่ยงอันนี้คือข้อควรระวังของมันนะครับผมและนี้หลบวาล์วให้เรียบร้อยแล้วประเก็นกระดาษเดี๋ยวมีให้อันนี้พี่แถมชุดใหญ่ให้เลยนะประเก็นกระดาษพี่แถมให้ชักเดิมใส่ได้เลยประเก็นกระดาษนะครับเอาไปใส่ประเก็นกระดาษแล้วก็เรียบร้อยเลยใส่แหวนใส่อะไรเรียงแหวนให้เรียบร้อยก็คือทำทฤษฎีรถปกติเลยแล้วก็ประเก็นฝาทองแดงนี่ทากาวเอาทั้งซ้ายทั้งขวาบางๆบางๆย้ำว่าบางๆไม่ต้องไปทาหนานะเดี๋ยวมันไปอุดทางเดินน้ำมันได้ ทีนี้ต่อมาก็คือ มีแคมนะครับแคมก็สมควรเลือกให้ตามสเปคนะบางคนบอกว่าต้องเอาแคมยกเท่านี้เท่านี้เท่านี้เมื่อก่อนคือทฤษฎีคือลูกขนาดนี้ควรยกเท่านี้เท่านี้ถูกต้องนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่มุมแคมเปิดปิด การแบบว่าค้างเปิดปิดขององศาแคมเนี่ยค้างอยู่เท่าไหร่นะครับปิดเท่าไหร่นะครับแล้วหัวลูกแบบไหนเบ้าฝาแบบไหนน้ำมันอะไรนะครับผมมันส่งผลหมดเรื่องคาบูอะไรแบบเนี้ยส่งผลหมดทุกอย่างเลยและรถลูกขนาดเท่าไหร่นะครับมันส่งผลหมดเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นว่ายกต้องยกมากสุดๆหรือยกน้อยสุดๆเราต้องเลือกให้ถูกว่าเราไปรถทริปทัวริงใช้งานแม่บ้านรถแข่งรถเชงต้องเลือกให้ออกนะครับพี่ลองมาหมดแล้วนะครับผมตั้งแต่ ไอ้พ่นไปเลยเนี่ย5 5 5 S 5 C 50เนี่ยพี่ทำตั้งแต่มีโอยุคแรกๆอ่ะแล้วได้รางวัลด้วยนะครับได้รางวัลได้ถ้วยด้วยนะไม่ใช่ว่า ทำส่งๆนะครับส่วนหลังถนนสมัยก่อน หลักสี่แล้วกันนะครับประชาชื่นหลักสี่แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับในยุคนั้นนะครับแล้วก็ ฝาเนี่ยพี่เปิดพอร์ตเซตให้เรียบร้อยแล้วนี่พี่ใช้ประมาณนี้ ดูว่าเป็นแนวทางได้เลยนะครับ โป่งๆโล่งๆแบบนี้นะครับผมและมีโอเนี่ยนะครับพี่บอกงี้ว่ามันเป็นรถที่วาล์วไอดีขนาดหนึ่งแต่ port เนี่ยจะใหญ่กว่า วาล์ว นิดหนึ่งสำหรับคนที่ทำรถมีโอหรือสายพานบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่ามันต้องเป็นรถที่ว่าแคมยกสูงอยู่แล้วแล้วก็เป็นเดิมๆเลยนะแล้วก็ท่อหรือคอท่อเนี่ยพวกนี้มันใหญ่อยู่แล้วซึ่งมันเป็นรถจังหวะเดียวจังหวะเดียวไม่ใช่ว่า4จังหวะหรือจังหวะเดียวแบบนั้นจังหวะเดียวก็คือว่ามันไม่มีชุดห้องเกียร์นะครับมันเป็นเปิดคือมาเลยมันก็เลยต้องถ่ายอากาศออกไอเสียได้เร็วนะไม่นั้นมันจะอมความร้อนนะครับอันนี้สไตล์พี่นะ แล้วก็พี่เซตให้เรียบร้อยเบ้าผมว่าฝาและแก๊สน้ำมัน95นะแล้วก็คอลีดนะครับผมแป้นไฟเบอร์แป้นแมคคาไลท์เนี่ยแต่งให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จริงๆใช้ของเดิมก็ได้นะพี่ก็บอกเอ้ยน้องไม่ต้องก็ได้นะมันจะเปลืองงบขึ้นไปไม่เป็นไรพี่จัดมาเลยเดี๋ยวเสียงพระเอกรอๆนะครับอันนี้แต่งให้เรียบร้อยเลยนี่นะครับ ดูคนมันอยากเสียตังค์นะครับของบอกเอาของเดิมแต่งก็เอาไม่เอาจะเอาจะเสียตังค์ดูดิโคตรเติงนะครับห้ามก็ไม่ฟังนี่คนมันเหลือนะครับทีนี้ก็ต่อมาก็คือ คาบูนะครับคาบูเด็กนะครับ มีคำถามว่าพี่แล้วใช้คาบูK ได้ไหม N ได้ไหมพี่บอกนี้ว่าถ้า ลูก54เนี่ยคาบูเด็ดดีสุดเต็มเร็วสุดเปิดได้แรงสุดนะครับในสเปคของลูก54นะได้แรงสุดเต็มเร็วสุดนะครับแล้วมีคำถามว่าพี่ แล้วคาบูเดิมล่ะก็ได้ แต่มันก็จะขาด แต่แดดพอดีเลย ถ้า N หรือ K มันก็เหลืออีกรถมันจะแบบบอ เหมือนจะไปอีกแต่ก็ไม่ไปอะไรมันเนี้ยเหมือนจะเหลือก็ไม่ไปมันเนี้ยขึ้นเนิบๆแล้วก็เติมน้ำมันเปล่าๆเพราะว่ามันเฟ้อนะครับเขาเรียกว่ามันเฟ้อถ้ารถสไตล์คาบูเขาเรียกเฟ้อนะครับแล้วทีนี้ก็คาบูเด็กเนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมนะน้องเอาแป้นนี่มันจะต้องใช้แป้นตัวครอบตัวเนี้ยนะครับเพื่อเอาไปใส่กับคอลีดนะครับไม่นั้นมันจะหลวมนะครับอย่าลืมนะ ต้องเอาเพิ่มนะต้องหาซื้อเพิ่มนะไม่น่าจะกี่บาทมั้งเดี๋ยวนี้ตามแอปลองเลื่อนดูนะครับแล้วก็ นมหนูอากาศเนี้ยพี่ใช้40 42นะเลือก2เบอร์นี้ดูนะครับอยู่ที่เราหมกอากาศแบบไหนเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมาถามพี่อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็น้ำมันให้ยึดไว้เลย120ไว้ก่อนจริงๆมันใช้ไม่ถึงหรอกใช้อยู่ประมาณ115นะครับผม115โดยประมาณแต่ว่าให้ยึด120ไว้ก่อนเพราะว่าพี่มองว่าที่วัดนมหนูเหมือนที่พี่บอกประจำว่าที่วัดนมหนูอ่ะมันแต่ละพื้นที่อ่ะที่เขาทำมาเพื่อวัดนมหนูไม่เท่ากันคนที่เป็นช่างที่เล่นสองจังหวะปัจจุบันหรือรถคาบูเนี่ยจะรู้เลยว่าสมมุติเราไปแข่งรถอ่ะที่พี่ไปแข่งรถเนี่ยแข่งรถ เราวันนี้เราใช้อยู่เรารู้อยู่แล้วว่ารถคันนี้ใช้อยู่120สมมุตินะยกตัวอย่าง120วันนี้สภาพอากาศร้อนจัดเลยกลายเป็นรถน้ำมันบางใช่ไหมเราก็ไปถามพวกเต็นท์ข้างๆคู่แข่งอะไรประมาณนี้ว่าขอที่วัดนมหนูยืมหน่อยช่างนู่นนี่นั่นพอเรายืมมาเสร็จเรามาเสียบปุ๊บเอา120เบอร์ของช่างมาเสียบปุ๊บ กับ120ของเราที่เรามั่นใจว่าเป็น120อ่ะ รวมเลยอันนี้คืออย่างที่บอกว่า มันตายตัวเพราะว่ามันไม่มีค่ามาตรฐานเพราะสมัยก่อนอ่ะเขาช่างคนนู้นช่างนี้ผลิตทำมาที่วัดนมหนูมันเลยไม่เท่ากันแต่ให้ยึด120ไปก่อนแล้วค่อยลดเบอร์ลงมามันจะง่ายเพราะถ้าเรายึดเบอร์100 110หรือ115มาเลยโอกาสถ้ามันบางขึ้นมาหลับเลยลูกเบรกลูกติดเลยนะวัยรุ่นนะครับเสียของเลยอันนี้คือ guideline แนวทางของพี่นะ แล้วก็มีคำถามอีกว่าขนาดยุคนี้เป็นรถหัวฉีดแล้วจะเป็นหัวฉีดคาบูรถสายพานแล้วก็แล้วแต่ที่วัดกำลังอัดเหมือนกัน ที่วัดกำลังอัดนะอีกคนบอกเฮ้ยโคตรตึงเลยรถเราคันนี้เนี่ยคันนี้จอดอยู่เนี่ยเพื่อน วัดได้120กว่ากำลังอัดของเราโคตรตึงแรงด้วย เพื่อนหยิบที่วัดนมหนูอีกอันไอ้ที่วัดกำลังอัดอีกอันหนึ่งมาเสียบรถคันนั้นคันนั้นที่พูดเนี่ย อาจจะได้แค่180เองเหมือนกันที่วัดกำลังอัดก็ค่าไม่เท่ากันเพราะว่ามันมีประมาณ 2-3 เจ้าที่ผลิตออกมาซึ่งค่าไม่มาตรฐานนะครับค่ามันจะแบบ แล้วแต่ว่าใครจะใช้ของเจ้าไหนนะครับและก็ที่สำคัญก็คือกำลังอัดมากไม่ได้ว่าแปลว่าจะแรงเสมอไปบางทีมันคลายไม่ทันนะมันอยู่ที่ว่าความลงตัวด้วยอันนี้บอกไอ้ไลน์กว้างๆเลยให้ทุกคนไปคิดเอาเองว่ามันสมควรจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ถ้าเรายึดที่วัดนมหนูหรือที่วัดอากาศเบอร์นี้ที่เราใช้อยู่ช่างคนนี้คนนี้เราทำอยู่แบบนี้เรายึดว่าอันนี้คือแรงอันนี้คือเร็วก่อนขึ้น dyno ยังไงก็ใช้ได้นะครับเหมือนกัน dyno มันที่มีปากเสียงกันทั่วไปตอนเนี้ยบอกวัดอีกที่หนึ่งได้แรงม้าอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งได้แรงม้าอีกที่มากกว่าน้อยกว่าบางทีมันเป็นเพราะลูกกลิ้งนะผมเป็นการโหลดเรื่องสเตอร์เรื่องอะไรอีกหลายๆอย่างมาเป็นรายละเอียดของการไล่รถนะครับ โอเคต่อมาทีนี้ อาจจะยาวหน่อยนะที่พูดไปนะแต่ว่ามันคือสาระความรู้เลยนะครับต่อมาทีนี้ก็คือเรื่องชามเม็ดอันนี้ปรับองศาและขีด mark ให้เรียบร้อยนะครับนี่เม็ดพี่เรียงไว้ให้เรียบร้อยขูดร่องแล้วก็ปรับองศา1จุดนะครับผมเพราะว่า บางคนบอกปรับเยอะๆมันไม่ได้เพราะว่า limit ของชามเดิมมันยังไปได้ มันยังไปได้มันยังวิ่งได้และมันยังแรงทีนี้ถ้าเราไปปรับ over ไปเอาชามเม็ดของ open แล้วไปเอาชามเม็ดของ56 57มารถมันอ่ะจะเหี่ยวเพราะว่ามัน limit ของขนาดลูกเดิม50มิลมา54เนี่ยมันยังมี gap line ที่ว่ามันสามารถยังใช้ด้วยกันได้นะครับผมพอเข้าใจไหมสายพานแนะนำว่าเป็นสายพานใหม่ไว้ก่อนเปลี่ยนสายพานใหม่เลยจะเป็นสายพานแต่งสายพานอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นของใหม่นะครับเพราะว่าชามเม็ดเราเปลี่ยนใหม่ชามสไลด์หลังขอให้เป็นของเดิมก่อนนะครับและก็ทองสดใหม่ล่องชามสไลด์หลังไม่สึกนะครับยังใช้งานปกติก็ยังใช้ได้นะครับ สปริง torque แนะนำว่าเป็นเบิกใหม่หรือถ้าต้องเบิกใหม่แล้วแนะนำว่าใส่ของแต่งก็ได้ที่ torque มันไม่ได้หนีกับของเดิมมากอย่าไปใส่แบบแข็งๆจัดๆรถมันจะเหี่ยวมันจะต้านเอานะครับอันนี้ guideline พี่เลยส่วนน้องคนนี้ ผ้าคลัตช์ถ้ามีงบนะผ้าคลัตช์3ก้อนเนี่ยของที่ร้านก็มีผ้าคลัตช์ทองคาร์บอนผสมทองแดงก็มีนะน้องจะสั่งเพิ่มก็ได้แต่พี่ยังไม่ได้บอกน้องเข้าไปนะครับทีนี้เฟืองท้าย พี่ก็บอกน้องว่าน้องมันก็ใช้ของเดิมยังพอได้อยู่นะ มันยังพอวิ่งได้อยู่แต่น้องว่าเปลี่ยนไปเลยแต่ตอนนี้ก็จัดให้ตามสเปคของหมู่กัดกันและแรงด้วยแล้วก็ขึ้นเร็วแล้วก็ไม่เหี่ยวแน่นอนนะครับตึงๆอันนี้เป็นตัวดีสุดและที่พี่ใช้นะครับรถแข่งตั้งแต่กี่ปีมาแล้วอ่ะมีโอยุคแรกๆอ่ะ เป็น10นะพี่ว่านะครับก็ยังใช้ของสเปคนี้โอ้โหลองกันมาเยอะกว่าจะเจอนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าครบนะอันนี้คอยควายพี่คิดรวมไปให้พี่แถมไปให้นะครับส่วนประเก็นเนี่ยน้องไม่ต้องกลัวประเก็นชุดข้ามประเก็นฝาประเก็น O-ring พี่มีชุดใหญ่ให้อันนั้นคือแถมให้นะครับผมไม่ได้เอามาตั้งผมไม่ เบลเลอร์เลยนะครับผมก็ให้น้องทำประมาณนี้ให้ยึดไว้เลยนะครับประกอบเสร็จ ให้ประกอบรถสไตล์รถเดิมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ระยะวาล์วไอดีเสีย 0.08 หรือ 0.10 ทั้งไอดีเสียไว้ก่อน mark ตัว T ศูนย์ไตบนก็คือ mark สูงสุดของ mark มันนะครับให้ตรงนะครับให้ในลักษณะรถ standard ไว้ก่อนนะครับส่วนทีนี้มีคำถามว่าพี่ครับแล้วฝาระบายวาล์วเนี่ยคุณจะเจาะแล้วระบายไหมมีคนมีนะครับแล้วก็ใส่ถังดัก oil เอาถังดัก oil ของรถพวกเวฟเวิร์บก็ได้ที่ขายอ่ะแล้วก็มาดัดแปลงแปะเอาไปใส่รถคาบูก็ได้มันจะได้มีอากาศวนแล้วก็น้ำมันมันจะได้วนไม่พุ่งออกไปนะครับอันนี้สไตล์รถมีโอก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะชอบมีน้ำมันพ่นออกมานะครับถ้าเราเจาะใส่ระบายนะครับเจาะฝั่งไอดีอย่างเดียวนะไอเสียไม่ต้องก็ได้นะครับแล้วก็ ตรงที่ไอตัวกดนะครับผมตัวกดโซ่เนี่ยถามว่าพี่ใช้ของเดิมได้ไหมพี่ก็บอกงี้ว่าใช้ได้แต่ต้องเป็นของที่มันยังใช้ได้นะถ้ามันเสียแล้วบางทีอ่ะมันกระโดดพอมันกระโดดแล้วมันจะทำให้โซ่เราเนี่ยข้ามพอข้ามอ่ะ mark เพี้ยนเรียบร้อยวาล์วชนวาล์วรั่วพังเละแนะนำว่ามี2ทางก็คือต้องเป็นตัวกดของใหม่ standard ของแท้ของใหม่หรือใส่เป็นของแต่งก็ได้แต่ของแต่งมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือนะครับผมควรจะกดให้เหมาะสมและพอดีและก็ต้องตรวจเช็คบ่อยๆเพราะว่ามันมีระยะอยู่และทีนี้มันไม่สามารถ แบบเดิมมันมีสปริงแบบเพื่อดันใช่ไหมแต่แบบของแต่งอ่ะมันจะเป็นเกลียวเหมือนเกลียวน็อตอ่ะมันแค่ดันเฉยๆอันนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับเรื่องง่ายเลยรถสไตล์รถ Mio อ่ะมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะเว้ยจริงๆแล้วให้เราเข้าใจหลัก standard ของพี่เนี่ยให้เข้าใจหลัก standard ไว้ก่อนแล้วเราค่อยปรับแต่งตามนั้นนะยังไงก็วิ่งได้แล้วโคตรแรงเลยนะครับชุดแบบนี้ทำกันไปเยอะนะครับเยอะมากๆนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมอินโดพี่ยังไม่เคยส่งมาเลยเนี่ยชุดแบบนี้นะครับผมแล้วก็คอท่อ Mio เนี่ยจะเป็นรถสายพานเนี่ยที่แตกต่างจากรถพวกรถเวฟเวิร์บนะคอท่อนะครับผมถ้าลูก54เนี่ยอย่างน้อยต้อง27เดินยาวหรือ28เดินยาวนะเพราะว่ามันเป็นรถที่ต้องคายเร็วมากๆนะครับผมเป็นรถที่คายเร็วมากๆนะครับแนะนำว่าอย่าให้อั้นนะครับไม่นั้นรถวิ่งไม่ได้นะครับผมส่วนท่อจะพากึ่งหมกกึ่งเปิดแบบสไตล์แบบปุ้มปุ้มปุ้มก็แล้วแต่นะครับได้เลยวิ่งได้หมกกองอะไรก็ได้หมดวิ่งได้แล้วแรงด้วยนะครับอย่าคิดเยอะนะครับรถสายพานหรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่สไตล์ที่พี่ทำไม่คิดเยอะพี่จะยึดหลักรถเดิม standard เพราะว่า แทบจะทุกรุ่นนะรถที่ยอดฮิตอ่ะพี่จะมีรถต้นแบบก็คือรถเบิกรถซื้อรถแท้เบิกมาเลยแล้วก็มันมีรถเทียมด้วยวะรถแท้ก็คือเบิกศูนย์มา เดิมๆเลยแล้วก็มาลื้อวิจัยเพื่อทำอะไรมันจะเป็นสไตล์นี้จะเริ่มจาก standard ขึ้นมาก่อนแล้วก็ขยับขึ้นไปทีละไซส์ทีละไซส์นะครับเพื่อหาสเปคที่เราฮิตกันเพื่อมาทำอะไรมันเลยเห็นผลนะครับมันก็เลยแบบมีลูกค้าประมาณนี้ ก็ถือว่าครบถ้วนนะถือว่าครบถ้วนใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าทักส่วนตัวถ้าน้องไม่ได้สั่งที่พี่น้องก็คงต้องเข้าใจพี่บ้างว่า ลูกค้าพี่เยอะจริงๆแล้วก็ที่สำคัญอ่ะพี่ take care ลูกค้าพี่นะครับส่วนถ้าเราซื้อที่อื่นพี่แนะนำว่าให้เราถามกับคนที่เราซื้อดีที่สุดเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าอะไรน้องแบบไหนเข้าใจป่ะแต่ถ้าอยากจะเริ่มใหม่ก็สั่งที่พี่ได้ ทักเฟซนะครับผมช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะติดตาม TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ช่อง YouTube ช่องไมค์ช่างตู่วัดหาน WNracing ด้วยนะรักทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะเดี๋ยวพี่ส่งให้เลยวันนี้ขอบคุณน้องจริงและขอโทษน้องจริงว่าขอช้าไปก่อน2 วันอ่ะก็ มันก็ไม่ได้นานสำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับพี่คือว่านานนะเพราะว่าพี่ไม่มีพลาดเรื่องลูกค้าเลยแต่ว่าอันนี้พี่ไม่สบายจริงนี่เสียงยังแห้งอยู่เลยนะครับก็ขอบคุณนะ รักทุกคนโจ๊ะโจ๊ะสวัสดีวัยรุ่น